คันว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็จอบแต่สิไปไร่ไปสวน มื้อนี้ก็คือกันพาทุกคนมาเก็บแตงกวาค่ะ แตงกวาแปลงนี้เป็นแปลงทดลองของแม่ใหญ่นะคะ ก่อนหน้านี้แม่ใหญ่เคยปลูกมา สองสาม รอบแล้ว ก็ยังบ่ได้ผลผลิตดีเท่าที่ควรค่ะ แปลงนี้ก็เลยลองใหม่อีกครั้งนึงนะคะ ด้วยการหมักดินให้ดีก่อน ในระหว่างหมักดินไว้เดือนนึงแม่ใหญ่ก็สั่งเมล็ดพันธุ์มารอไว้เลยค่ะ เมล็ดพันธุ์นี่ซองละหกบาทเก้าสิบตังค์นะคะ แต่จำบ่ได้แล้วค่ะว่ายี่ห้ออีหยังเนาะ เมล็ดในซองมี ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ดนี่แหละค่ะ แม่ใหญ่ก็หยอดเป็นหลุมๆนะคะ หลุมละ สองถึงสาม ต้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วพอโตขึ้นจักหน่อยแม่ใหญ่ก็ตีค้างให้มันขึ้นค้างนะคะ แต่พอดีมันบ่ยอมขึ้นค้างค่ะ แม่ใหญ่ก็บ่มีเวลาจับมันขึ้นนะคะ และช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฝนตกชุกค่ะ มาไร่มาสวนลำบาก แม่ใหญ่ก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะคะ มันก็เลยเลื้อยมาในแปลงแบบนี้ล่ะค่ะ และช่วงที่ฝนตกชุกนั่นนะคะ แตงของแม่ใหญ่ก็ได้ยุบตายไปหลายต้นคือกันค่ะ ซึ่งนั่นก็จะเป็นข้อมูลให้แม่ใหญ่เก็บไปพัฒนาในแปลงต่อๆไปค่ะ ในการปลูกแตงกวาใช้ระยะเวลาประมาณ สามสิบ มื้อก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้แตงกวาของแม่ใหญ่ก็อายุ สามสิบสี่ มื้อค่ะ จากการที่แม่ใหญ่ศึกษามานะคะ เขาบอกว่าถ้าเรารักษาต้นและก็ยอดแตงกวาได้ดี จะมีอายุการเก็บผลผลิตอยู่ที่ หนึ่ง เดือนค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าแตงกวาแต่ละรุ่นจะมีอายุรวมตั้งแต่การปลูกจนถึงระยะการเก็บเกี่ยวผลผลิตรวมทั้งหมดอยู่ที่ สอง เดือน ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนการปลูกพืชหมุนเวียน เพื่อให้มีแตงกวากินและก็จำหน่ายทั้งปีค่ะ แปลงนี้จึงเป็นแปลงทดลองของแม่ใหญ่ที่จะทำการพิสูจน์ว่า การที่ปลูกแตงกวาในดินหมัก จะเก็บผลผลิตได้นานถึง หนึ่ง เดือน ตามที่ได้หาข้อมูลไว้หรือเปล่า และแตงกวาที่บ่ใส่ฮอร์โมนการแปลงเพศจะดกส่ำใด ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่า แม่ใหญ่ก็เลยปลูกแตงแปลงนี้เอาไว้ทดลองเพื่อที่จะเอาไว้ลุยงานจริงในปีหน้าค่ะ เพราะบางเทื่อการรู้แค่ทฤษฎีมันบ่สามารถที่จะตอบโจทย์อิหยังแม่ใหญ่ได้ แม่ใหญ่ก็เลยลุยไปเลยค่ะ ทดลองไปเลย ยอมเสียผลผลิตที่หนึ่งซองนะคะ ยอมเสียระยะเวลา กว่าจะได้ประสบการณ์ในการปลูกแต่ละครั้งเนี่ยรู้สึกว่ามันยากยากนะคะ แต่เวลาปลูกแล้วได้ผลผลิตดี เห็นเขาเจริญเติบโตดีนี่มันภูมิใจหลายหลายค่ะ อย่างเช่นที่มื้อนี้แม่ใหญ่ตัดแตงไปยิ้มไปนะคะ ผู้ใดเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็สิว่าบ้าละเนาะ แต่แม่ใหญ่ก็ภูมิใจหลายหลายค่ะ ที่แม่ใหญ่ปลูกแตงแค่ซองเดียวแล้วก็ได้ผลผลิตหลายปานนี้นะคะ ลงทุนไปหกบาทเจ็ดบาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะ แล้วบ่แม่นผลผลิตแค่ในมื้อนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งในมื้ออื่น แตงน้อยหมู่นี้ก็จะใหญ่ให้แม่ใหญ่ตัดได้อีกเรื่อยๆ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะคะ ว่าแตงของแม่ใหญ่จะสามารถตัดได้อีกจักมื้อ แต่เห็นแบบนี้แม่ใหญ่ก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการปลูกแล้วล่ะค่ะ สำหรับผู้ใดที่คิดสิปลูกแตงไว้กินเองนะคะ มาลองปลูกเบิ่งแล้วก็เรียนรู้ไปนำกันค่ะ เอาประสบการณ์มาบอกเล่าแชร์กันฟังนะคะ คลิปนี้แม่ใหญ่ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ